ตอนนี้ก็หาลมหนาวไม่ค่อยจะได้แล้ว อากาศที่หนาวเย็นก็หายากนะ ไปยุโรปก็ร้อน ร้อน 35 องศาเหมือนกัน ถ้าหน้าร้อนก็ร้อนเหมือนกัน หน้าหนาวก็ บางแห่งก็หนาวจัด บางแห่งก็หนาวน้อยลง โลกมันเปลี่ยนนะคุณโยม โลกมันเปลี่ยนในยุคของเราเห็นหลายอย่าง โยมเกิดทันโทรทัศน์ขาวดำไหม ทันไหม ทัน เกิดทันโทรศัพท์บ้านไหม ที่หมุนหมุนน่ะ โทรศัพท์ตู้ทันไหม มันพัฒนา โอ้โห นี่เด็กส่ายหัวเลย จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย แม่กับลูกเนี่ย ทุกวันนี้ติด GPS ทุกวันนี้ไปไหนมาไหน โอ้โห สะดวกสบายไหม ความสะดวกสบายที่มันเร็วขึ้นเนี่ย มันทำให้เราเป็นทุกข์ ถ้าช้าเนี่ยจะเป็นสุข เทคโนโลยีทุกอย่างสนองความเร็ว ต้องการของเรา สนองความต้องการของเราให้เร็วขึ้น เร็วขึ้น แต่เราลืมนึกไปว่า สิ่งที่เร็วกว่าเทคโนโลยีนั้นคือจิตของเราความคิดของเรา ซึ่งเราต้องควบคุมให้ได้ ให้มันช้าลง ตอนที่เรามีความสุขคือมันหยุดทำงาน ความคิดมันหยุดทำงาน ตอนไหน นอน นอนให้มีความสุขไหมนอนเนี่ย มีความสุขมาก นั่นแหละมันหยุดทำงาน เรามาปฏิบัติธรรมคือ มาหาวิธีที่ให้จิตเนี่ยมันหยุดคิดหยุดทำงาน ก็เลยมีคริสตัล singing bowl มากล่อมให้หลับ <laughs> เอาให้หลับเลย หลับจนกระทั่งนั่นแหละ หลับลึก จะทำยังไงถึงจะให้หลับลึก วิธีการต่างๆก็จะมีมาเยอะแยะมากมาย โดยธรรมชาติของ สังขารร่างกายของเราเนี่ย เมื่อเราเพลียเต็มที่ เหนื่อยล้าเต็มที่หลับไหม หลับ หลับสบายเลย หลับปุ๋ยเลย หลับจะไม่อยากตื่นนั่นแหละ นั่นแหละ มันหยุดคิดแล้ว เรามีความสุขมีพลัง พอตื่นขึ้นมาอีกทีคิดต่อทำต่อมีกำลัง การทำสมาธิเหมือนกันก็เหมือนกับ เราชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จแบตเตอรี่ ทั้ง อารมณ์ ทั้งร่างกายชาร์จแบตเตอรี่หมดเลย พักไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้นอน แต่เราพักอารมณ์ไง อารมณ์ของเราเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราเหนื่อยล้า คุณโยมลองหมกมุ่นคิดอะไรนานๆคิดดูนะนานๆเรื่องหนักๆเรื่องเครียดๆหรือฟังคนด่าคนบ่นให้ฟัง เหนื่อยใจไหมคุณโยมว่า โยมเคยขึ้นโรงขึ้นศาลไหม อาตมาก็ไม่เคยแต่ว่า เขามาเล่าให้ฟังเขาบอกเหนื่อย เหนื่อยไปเจอคู่ความ เหนื่อยต้องไปเจอถูกซักถูกถาม ด้วยภาษาอารมณ์ เหนื่อยที่จะต้องหาข้อมูลหาอะไรโต้แย้งเหนื่อยหมดเลย นั่นเห็นไหมตอนนั้นแหละ ตอนที่มันเป็น คดีความเนี่ย ในโรงในศาล ที่จะต้องต่อสู้กันข้าศึกศัตรูบางทีเนี่ยคู่ต่อสู้เราเนี่ย มันไม่ใช่คนอื่นคนไกลใช่ไหมล่ะ บางทีก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาเป็นเพื่อน อย่างเนี้ย มันก็เอื่อมระอาแก่ใจว่าตกลงเราทะเลาะเอาอะไรกันแน่เนี่ย ระหว่างทรัพย์กับ มิตรภาพระหว่างทรัพย์กับญาติ ระหว่างทรัพย์กับ บางทีก็เป็นพ่อแม่ลูกนะ นั่นแหละตามข่าวที่เราเห็น เยอะแยะมากมาย เราทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา สิ่งที่ได้มาเนี่ยคือ ส่วนแบ่งนิดหน่อย ความรู้สึกหายไปแล้ว ความรู้สึกของความเป็นพ่อแม่ลูกเป็นมิตรเป็นลุงป้าน้าอา เรื่องของเราแต่ให้คนอื่น พิพากษา เรื่องของเราแต่ให้คนอื่นว่าความให้ เรื่องของเราแต่ให้คนอื่นมาโกหกแทน <laughs> เรื่องของเราสองคน เพราะว่าเราไม่ได้คุยกัน และเรามีทิฏฐิมานะที่จะคุยกันให้รู้เรื่อง มีทิฏฐิมานะไม่ยอมคุยกันให้รู้เรื่อง มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา ลักลั่น คนบางคนอยู่กับคน10 คนก็ทะเลาะ9 คนก็ทะเลาะ8 คน 7 คน 6 คน 5 คน 4 คน 3 คน คนมันเยอะดิ พอมาอยู่คนเดียวทะเลาะกับตัวเองโยม อยู่กับตัวเองยังทะเลาะกับตัวเองเลยบางคนเนี่ย เพราะอะไร เพราะไม่มีวิธีคิด ที่เป็น ธรรมที่เป็นคุณ ในกิเลสเนี่ย มันมี นิพพาน ในทุกข์ก็มีธรรมนะ ทุกครั้งที่เกิดทุกข์ขึ้นมาเราจะได้ธรรมะ ได้ข้อคิดได้ปัญญา ในปัญหานี่มีปัญญา ทุกปัญหามีปัญญาเกิดขึ้นหมดเลย ถ้าเราคิดว่าปัญหาคือปัญหาคืออุปสรรคนะ เราไม่พัฒนา เราจะเจอทางตัน ถ้าไปคลองก็คลองตัน คลองก็ตันทางก็ตันถูกปิดหมด แต่ถ้าเราคิดว่าปัญหาคือปัญญาเนี่ยพัฒนาการมันจะเกิดขึ้นทันทีเลย เหมือนกับเครื่องเทคโนโลยี รถรา เครื่องมือสื่อสารเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหลาย คุณโยมว่าเกิดจากอะไรที่เขาพัฒนาโลกปัจจุบันนี้ เกิดจากปัญหาที่มัน มีมากขึ้นมากขึ้นแล้วช่วยกันแก้ นั่นแหละ แก้ไป เกิดปัญหาใหม่ก็แก้กันไป มีไวรัสก็มีวัคซีน แก้กันไปอย่างเนี้ยอยู่กับมันนี่แหละกิเลสไม่ต้องหนีไปไหนหรอก ปฏิบัติธรรมคืออะไรอยู่กับกิเลสแต่ ไม่ให้กิเลสมันประทุษร้ายเรามีเกราะป้องกัน อยู่กับโจรแต่โจรไม่ประทุษร้ายเราทำยังไง อยู่กับยุงยุงไม่กัดเราอ่ะ เราก็ต้องกางมุ้งจริงไหม เราก็ต้องมียากันยุงใช่ไหม นั่นแหละ อยู่กับ ความโลภสิ่งที่เราจะได้ความโลภ โอกาสที่จะโลภได้แต่เราไม่โลภนี่ไง อยู่กับความโกรธหรือเรื่องราวที่จะให้โกรธแต่เราไม่โกรธ อยู่กับ ราคะความยั่วยุทางใจทางอารมณ์แต่เราไม่หลง จะอายุ16 17อะไรก็เราไม่หลง เราไม่หลงถ้าเราไม่หลงเนี่ย เราไม่เสียหายจริงไหม ถ้าเราไม่หลงเนี่ย เรียกว่าเมาพอเมาปั๊บก็ขาดสติ เมาในที่นี้ไม่ใช่ดื่มเมาอย่างเดียวนะ เมาในเรื่องราวต่างๆมันเป็นเมฆหมอกที่ปิดตาเรา เหมือนคนเดิน ฝ่าเมฆหมอก หน้าผา หมอกหนาเดินริมหน้าผานั่นแหละเสี่ยงไหมโยมว่า เสี่ยงนั่นแหละแปลว่าความเมาควัน คลุ้งเลย มองไม่เห็นอะไร มันก็จะเจอปัญหาเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก เพราะมนุษย์ของเราเนี่ย ไปอยู่ในเหตุการณ์ซะแล้วก็ต้องอาศัยคนที่ นอกสถานการณ์นอกเหตุการณ์ที่เขามองเห็น กระตุก เรียกกลับ พอเขาเรียกกลับได้เนี่ย ใจของเราก็ผ่อนคลาย ฉะนั้นมีเหตุที่จะทำให้มนุษย์ของเราเนี่ยมีความทุกข์อยู่มาก ในแต่ละวัน ในแต่ละชีวิตมีเหตุให้เกิดความทุกข์ ที่เราจะต้องแก้ไขความทุกข์ของเราเนี่ยทุกอย่าง โดยธรรมชาติดินฟ้าอากาศมันร้อนเราทำยังไงร้อนเนี่ย สร้าง air conditioner มาเปิด แต่เราต้องหาตังค์จ่ายนะ ค่าน้ำค่าไฟ เราเดินไม่ไหวเขาก็ผลิตรถขึ้นมาให้เราขับ ไปได้รอบโลกรอบประเทศ รู้แล้วแต่วิธีการแก้ปัญหาที่มนุษย์คิดขึ้นมาแต่ทุกครั้งที่คิดอะไรขึ้นมา ให้เกิดความสะดวกสบายนั้นนะ มันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด เราต้องจ่ายกับมันทั้งหมดเลย แต่การปฏิบัติธรรมในที่นี้ก็คือว่ามองให้เห็นธรรมะในความทุกข์ มองให้เห็นปัญญา ในปัญหา มองให้เห็น การดับทุกข์คือนิพพานในกิเลส ในกิเลสของเราเนี่ยมันมีนิพพาน คือความดับในอารมณ์ของเราที่มันเกิดขึ้นทุกครั้ง แล้วอ้วนเพราะอะไร เรามองไม่เห็นโทษของการกิน หมูสามชั้น ก่อนนอนข้าวต้มอีก2 ถ้วยก่อนนอน <laughs> มันอร่อย เราเอาลิ้นเป็นหลักแต่เราลืมนึกไปว่า มันไปเติมอะไรส่วนไหนของเรา บ้างก็ไม่รู้ ลองดูสิเดือนหนึ่งอ่ะ กินข้าวต้มก่อนนอน หนักๆเลย เต็มที่เลยประเดี๋ยวก็ได้เรื่องเอวหายเลยล่ะโยม เมื่อกี้เจอเด็กคนหนึ่ง บอกว่าน้ำหนักหายไป20 กิโลภายใน3 เดือน กินผัก ลูกศิษย์คนหนึ่งมาเนี่ย ในทีม เมื่อก่อนตัวอ้วนตัวใหญ่ตัวสูง ลูกครึ่ง ตอนนี้อ้าวเห็นผอม จำไม่ได้ 3 เดือนเอาลงเลย ก็บอกหยุดกินก่อนนอน5 โมงนี่หยุดเลย แล้วก็ให้เป็นอาหารที่เป็นผัก หุ่นดีเลยแข็งแรงเบา แล้วก็คล่องตัว เนี่ยไม่ตามใจปากอร่อยตรงลิ้นแค่นั้นเอง แต่เลยลิ้นไปแล้วเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย มีแต่โทษ อร่อยตรงปลายลิ้นนิดเดียว ทุกอย่าง ที่เราบอกมีความสุขเนี่ยตาของเราดูนั่นดูนี่ หูของเราฟังเสียง มันมีความสุขตรงที่ขณะฟัง ขณะลิ้มรส เปรี้ยวหวานมันเค็มเนี่ยเราลิ้มแต่เราลืมไปว่าหลังจากเลยลิ้นเลยโคนลิ้นไปแล้วเนี่ย มันไม่มีรสชาติอะไรเลย อย่างเก่งมันก็ย่อยเอาสารอาหารแล้วก็ขับถ่ายของเสียออก เสียมันยังไม่เอาเลยนะร่างกายมันไม่เอา เอาแต่สารอาหาร บางทีเราป่วยเพราะว่าเรามีเกิน เราได้รับเกินไม่หิวก็กิน ไม่หิวก็กิน มีแล้วซื้ออีก ออนไลน์เนี่ยสั่งดีนัก ไปเดี๋ยวมาส่งกดออดมาส่งกดออดอยู่นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวมาละแก๊ปมาส่งละ เพราะอะไรเพราะมันยั่วยุเรา มีสิ่งยั่วยุเยอะมากที่มันเป็นเหตุให้เราเป็นทุกข์เนี่ย ทั้งราคะโลภะโทสะโมหะ ท่านก็เลยบอกว่าความเร็วของจิตเนี่ย มันไม่สามารถที่จะยับยั้งได้ถ้าเราไม่หาวิธีการช้าๆหลักสูตรพองหนอยุบหนอ แบบพม่าเนี่ยก็เลยสอนเรื่อง เดินช้าๆกินช้าๆทำช้าๆอิริยาบถแต่ละอย่างนับเป็นอิริยาบถไปเลยนะ เป็นย่างเป็นก้าวอยากย่างก็มีนะ เหยียบ สัมผัส กิน อยากกิน <laughs> เคี้ยว กลืน ละเอียดยิบเลยเพื่ออะไรเพื่อให้มันช้า ถ้าช้าแล้วสติมันจะมา แต่ว่าออกจากคอร์สปฏิบัติธรรมแล้วคุณโยมต้องวิ่งให้ทันรถเมล์ วิ่งให้ทันเครื่องบินนะ ไปพองหนอยุบหนออยู่สนามบินไม่ได้นะ <laughs> เราทุกคนเนี่ย เป็นยานพาหนะ เป็นยานพาหนะที่ถูกขับเคลื่อน ด้วยจิตของเรา ร่างกายเนี่ยเป็นยานพาหนะ ที่ขับเคลื่อนด้วยจิต สุดแท้แต่ว่าในจิตนั้นจะ ป้อนข้อมูลอะไรเข้าไป เราจะป้อนข้อมูลอะไรเข้าไปเนี่ยข้อมูลมันเต็มเลย ป้อนข้อมูลอะไรเข้าไปก็เป็นสิ่งนั้นเลยนะ ประมวลข้อมูลเพียบเลย ทันทีทันใดเลย ข้อมูลที่ประมวลนี้เป็นข้อมูลที่ เราเรียกกันว่าอารมณ์ ให้ดูจิตหาจิตเจอไหม คุณโยมเคยเชื่อมจิตไหม เคยได้ยินคำว่าเชื่อมจิตไหม กำลังดัง อาจารย์น้องไอซ์น้องไนท์ กำลังเชื่อมจิต พระอาจารย์อีกท่านหนึ่งดูจิต <laughs> จะเชื่อมจะดู มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่จริงๆแล้วเนี่ยจิต ของเรามันไม่มีตัวตนมันมองไม่เห็น
Dell battery, please charge.
พอเราไม่เห็นเนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งที่ ตามมานั่นก็คือ ต้องมาดูที่อารมณ์ ต้องมาดูที่อารมณ์
Bluetooth mode.
ถ้าอารมณ์ของเรา
Music.
ออกมาทาง รักโลภโกรธหลง มันก็จะขับเคลื่อนจิตไปในทางรักโลภโกรธหลง ง่ายๆแปลว่าอารมณ์เนี่ย เป็นตัวที่บ่งบอกว่าจิตอยู่ไหนจริงไหม เอ้ยจิตตอนนี้กำลังทำเรื่องอะไรถ้าเป็นราคะ ถ้าเราคิดเป็นราคะอารมณ์เป็นราคะ ขับเคลื่อนจิตสั่งจิตให้คิด นั่นแหละ ถ้าอยากโลภะ จิตมันก็จะสั่ง ควบคุมไม่ได้ไง ฉะนั้นอารมณ์กับจิตเนี่ย มันเป็นพลังงานจิตเนี่ยเหมือนแบตเตอรี่ จิตเนี่ยเหมือนแบตเตอรี่
Dell battery, please charge.
จิตเนี่ยเหมือนแบตเตอรี่ ถ้าเราเอาแบตเตอรี่ชาร์จเต็มที่แล้ว พลังงานมันมีในแบตเตอรี่ใช่ไหม อะไรพลังงานก็อารมณ์นั่นแหละ เป็นตัวบ่งบอกของพลังงาน ตัวอารมณ์เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกพลังงานอย่างดีเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะขับเคลื่อน ร่างกายของเราสั่งให้ร้องเพลงมันก็ร้องสั่งให้ วิ่งขาก็วิ่ง ตอนสั่งได้เนี่ยมันมีความสุขนะคุณโยม สั่งให้กินกินสั่งให้นอนนอนสั่งให้ทำอะไรทำได้หมดเลยกระโดดโลดเต้นโน่นเหาะเหินเดินอากาศได้หมดเลยสั่งได้ แต่มันมีความทุกข์มากเลยตอนเราไปเปลี่ยนเข่าเปลี่ยนตะโพก สั่งแล้วมันไม่ทำมันไม่ไป มันต้องนั่งรถเข็นหาคนมาเข็นป่วยหนักติดเตียงผ่าตัดนั่นนี่โน่น มาหมดเลย โรคภัยไข้เจ็บ เบียดเบียนเราทันทีเลยจิตเบื่อมาก จิตนี่จะเบื่อร่างกายนี้เพราะมันสั่งไม่ได้ เคยสั่งได้ไงแต่มันสั่งไม่ได้เพราะว่าแก่แล้วเพราะว่าเจ็บแล้ว มันพร้อมที่จะกระโจน หนีกระโดดออก กระโดดออกเลย คุณโยมเคย จิตออกจากร่างบ้างไหม <laughs> แค่เหม่อลอยเฉยๆก็ถือว่าจิตออกจากร่างและเหม่อลอยขาดสติ อ่านหนังสือ1 ชั่วโมงอ่ะจิตออกจากร่าง หน้าอยู่กับหนังสือนะ เด็กนักเรียนน่ะ แต่จิตไปอยู่ไหน โน่นอยู่ห้างสรรพสินค้า พอจิตออกจากร่างเนี่ย มันง่ายแล้วทีนี้ จิตมันไม่มีที่ยึดเหนี่ยวเลย ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรเนี่ยโอ้โหมันลอยละล่องเลย เหมือนกับคน กระโดดร่ม ขึ้นบนเครื่องบิน คนเนี่ยขึ้นบนเครื่องบิน ยังถูกขังอยู่ในเครื่องบินกระโดดออกมาจากเครื่องบินเนี่ยกว้างไหม กว้าง กระโดดเลยลอยลมพัดละเลี้ยวเลย แต่ต้องมีร่มชูชีพ พอถึงจุดหนึ่งต้องมีร่มชูชีพลงให้ตรงจุด ฉะนั้นเครื่องบินเนี่ยก็เหมือนร่างกายเราเนี่ยเปรียบเหมือนเครื่องบิน จิตก็เหมือนกับนักบินเวลาที่ จิตออกจากร่างก็เหมือนกับนักบินออกจาก เครื่อง ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะถ้าร่มไม่กลาง ร่มเปรียบเหมือนอะไรร่มเปรียบเหมือนกับบุญกุศล อริยทรัพย์ ร่มเนี่ยเปรียบเหมือนอริยทรัพย์บางคนมีสินทรัพย์เยอะแยะมากมายตายไปก็เป็นปู่โสมมาเฝ้าทรัพย์ เพราะว่าไม่มีอริยทรัพย์ ไม่แปลงอริยไม่แปลงสินทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ ไม่มีเวลาแปลง มีแต่เวลา ทำกำไร ทะลุเป้าตั้งเป้าทะลุเป้าเพดาน มีแต่งานที่จะต้องทำเพื่อหาเงิน แต่ลืมอริยทรัพย์ ฉะนั้นเวลาที่คน จิตออกจากร่างของคนเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่แปลกก็คือ บางคนได้อารมณ์ ที่จะไปสู่ภพภูมินั้น เช่นคนฆ่าหมู ก็ร้องเสียงหมู คนฆ่าวัวก็ร้องเสียงวัว อาตมาเคยคุยกับหมอ วิสัญญีแพทย์ตอนที่วางยาสลบ วางยาสลบเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่ คนกึ่งหลับกึ่งตื่นขาดสติ อันนี้จะออกมาหมดเลยความลับ ใครมีความลับเยอะเนี่ย พอดมยาสลบ กึ่งหลับกึ่งตื่น กึ่งหลับกึ่งตื่นมันมี โยมเคย มีคนข้างๆละเมอไหม ละเมอแปลกๆมีไหมคุณโยมเกิดเรื่องก็มี ละเมอความลับ เพราะอะไรเพราะอารมณ์ที่ สติควบคุมไม่ได้เนี่ย มันจะพาไป มันจะพาไปเลย นั่นแหละไปเดี่ยวภพภูมินั้นแหละ เหนี่ยวภพภูมินั้นทุกคนเลย ไปเกิด ได้ภพภูมิใดก็ภพภูมินั้นถ้าเป็นอารมณ์ที่เราเคยฝึกฝนอบรมมา ตั้งแต่เล็ก อบรมมาตั้งแต่ อดีต มันก็ได้เหนี่ยวภพภูมินั้น บางคนเราเห็น เหมือนพูดจาเหมือนกับมีของเก่าติดตัวมา รู้อะไรลึกๆรู้อะไรที่แปลกๆพิสดาร บางคนเรียนอะไรก็เก่ง ถ้าเรียนวิชาเนี่ยเก่งชอบ เหมือนกับเคยเรียนมาตั้งแต่ภพชาติที่แล้วเชี่ยวชาญชอบ นั่นเพราะอะไรเพราะว่า มันจำอดีตชาติ หลวงปู่อาตมา ท่านชื่อท่านเจ้าคุณอุดร ท่านเล่าให้ฟัง ท่านเกิดมาอายุ 4-5 ขวบก็จำความได้ ว่าเคยเป็นลูกชาติที่แล้วเคยเป็นลูก ของพ่อแม่ลูกคนโตของพ่อแม่ ชาตินี้ก็มาเกิดเป็นลูกคนเล็ก แล้วอะไรอยู่ตรงไหนบอกได้หมดเลยลุงป้านะอา เด็ก5 ขวบบางทีไม่น่าจะจำไม่น่าจะรู้เรื่อง บางอย่างได้แต่รู้หมดเลยอะไรอยู่ตรงไหนซ่อนไว้ตรงไหนยังรู้เลย ที่น่าทึ่งก็คือเขาบอกเขาเคยเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ไปดูชื่อใช่เลย ไปดูชื่อเขาละใช่เลย พ่อเคยไปฝาก เอาไว้ที่วัดมัชฌิมวาส แล้วก็นำกลับ พ่อไม่อยากให้เรียนหนังสือนำกลับ แต่ไม่กลับ หลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ย ให้เลี้ยงไก่ห้าหกตัวเอาไว้เอาไข่ไปโรงเรียนต้ม หนีพ่อเข้าไปหลบอยู่ใต้ถุนกุฏิเอาไข่ปลาหน้าคุณพ่อ เอาไข่ปลาเละเลย พ่อก็เลยยอมจำนนอ่ะ เองก็ อยากอยู่วัดก็อยู่ ตกตอนกลางคืนมาก่อนนอนต้มไข่ ที่เหลือ กินทีเดียว10 ฟองเลย จุกอกตาย จุกอกตายคุณโยม ตายแล้วก็เนี่ย ไปเกิดเป็นลูกคนสุดท้องนี่ท่านเล่าให้ฟังนะ ในเรื่องของท่านเองหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอุดร วัดโพธิสมภร ท่าน บอกว่าท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งในปากในช่องปาก ท่านรู้สาเหตุเลยสมัยก่อนเนี่ยชอบด่าคน ด่าพ่อด่าแม่ ด่า สารพัดด่า ปากไม่ดี ในที่สุดก็เลย เป็นมะเร็งในช่องปาก ตายมรณะ นานๆเราก็จะได้เห็นข้อมูลต่างๆเหล่านี้ของคนที่มาเล่า ความหลังลึกๆให้เราฟัง บ่งบอกว่าจิตสุดท้ายที่เหนี่ยวอารมณ์เนี่ย มันเป็นจิตที่ มีความสำคัญอย่างมากสำหรับเราทุกคน ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยจิตสุดท้ายของแต่ละวันมีไหม ก่อนนอนจริงไหม จิตสุดท้ายก่อนที่ จะหลับ กับจิตสุดท้ายก่อนที่จะตาย เหมือนกัน เหมือนกันเลย ตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็เหมือนเกิด แต่ว่าเกิดในร่างที่โตแล้ว <laughs> อันนั้นเกิดในร่างที่ เขาเรียกปฏิสนธิวิญญาณจุติวิญญาณ
แต่ตรง
จิตตอนที่ออกจากร่างเขาเรียกจุติจิต
เอาใกล้หน่อยจะดี
จุติจิตจิตที่เคลื่อนออกจากร่าง
ข้างหลังเสียบ
จิตที่เข้าไปสู่ภพภูมิใหม่เรียกว่าปฏิสนธิจิตปฏิสนธิวิญญาณ
เสียบ
จุติวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณ พอเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าภพชาติ มันก็มีทุกวันนะ ตายทุกวันนะเกิดทุกวันนะ เราเกิดทุกวันเราตายทุกวันเกิดทุกวันตายทุกวัน ถ้าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ย ตายทุกนาทีใช่ไหม ตายทุกนาทีไม่งั้นเราไม่แก่หรอก เราไม่แก่จริงๆถ้าคนบอกว่า ชีวิตเริ่มต้นจากการเกิด คุณโยมว่าจริงไหม แก่ก่อนเกิดมีไหม ท้องแก่ไง <laughs> ท้องแก่ ตายก่อนเกิดก็มี เกิดแก่เจ็บตายมีเป็นเรื่อง วัฏฏะสงสารที่มีอยู่ ที่อาตมาภาพบอกว่า ในกิเลสมีนิพพานในวัฏฏะสงสารมันมีบุญบารมีให้เราเก็บสะสม บางคนเนี่ย มักจะพูดว่า อยากยุติการเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมา เวียนว่ายตายเกิดอีกทุกข์ ลำบากเหลือเกินเกิดมาชาตินี้ <laughs> โยมเคยคิดไหม เคยไม่อยากมาเกิดเนี่ยเคยคิดไหม เบื่อสังขาร บางคนก็ไปอธิษฐาน ชาติหน้าขอให้ ลูกได้เกิดเป็นผู้ชาย